สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้เราจะมาตัดใบบอนสีกันค่ะ แต่ว่าตัดเพื่ออะไรและเพราะอะไรทำไมถึงต้องตัดนะคะ ก็ไปชมกันในคลิปค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกิ๊งๆให้ช่องแม่เปล่งล้านวิวค่ะ และอย่าลืมนะคะ กดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันดีกว่าค่ะ สำหรับต้นบอนสีนะคะ ที่เราปลูกไว้เนี่ยก็จะมี พอปลูกไว้นานๆเนี่ยเขาจะมีใบเกิดใหม่เกิดขึ้นนะคะ แล้วใบเก่าเขาหรือว่าใบที่มีอายุมากแล้วเนี่ยเขาก็จะทิ้งนะคะ เราก็สามารถมาดึงออกได้เลยค่ะ หรือบางอันเนี่ยเราดึงไม่ออกนะคะ เราก็สามารถใช้มีดเนี่ยตัดได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะ เดี๋ยวมาดูต้นบอนสีนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการตัดใบค่ะ ให้ดูนะคะ นี่ก็คือธาตุบางแก้วที่เราทำต้นแม่ไว้นะคะ เราชอบธาตุบางแก้วมากเลย เพราะสีสันเขาสวยงามนะคะ เหมือนกับว่าพระธาตุหรือว่าแก้วที่แบบว่า เล่นประกายแสงนะคะ ดูสิคะตามใบเขาเนี่ยนะคะ แล้วเมื่อเราเห็นใบที่เขาจะทิ้งเนี่ย เราก็สามารถใช้มีดนะคะ ตัดหรือว่าดึงทิ้งได้เลยค่ะ หรือว่าใบไหนที่เขามีรอยไหม้นะคะ หรือว่าใบที่เขาเป็นโรคเนี่ยเราก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าใบที่เขาทิ้งนะ เพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็ที่เราตัดใบเนี่ยก็เป็นเพราะว่า เราเนี่ย ใบเนี่ยเขาจะได้ไม่แย่งอาหารใบใหม่นะคะ ใบเก่าที่ไม่สวยเนี่ยนะ อันนี้เราสามารถดึงได้เลยนะคะ ง่ายๆค่ะ นี่นะคะ เราก็ดึงออกมาได้ง่ายมากเลยนะคะ การดึงแบบนี้เนี่ยดีมากค่ะ แต่ถ้าใบไหนเนี่ยที่เราดึงไม่ได้นะคะ ก็อย่าฝืนดึงค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวต้นเขาจะหักนะคะ แล้วก็ต้นเขาจะ หลุดออกมานะคะ การหลุดค่ะ ถ้าเราดึงออกมาได้ง่ายๆเนี่ยเราดึงออกมาเลยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดึงให้สุดโคนแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าต้นไหนที่เราดึงไม่ได้เนี่ยเราก็ใช้มีดตัดค่ะ ตัดตรงบริเวณกาบใบเขาค่ะ ซึ่งการดึงใบด้วยแบบนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ใบใหม่เนี่ยที่ออกมาใบเขาจะสวยมากนะคะ แล้วใบเนี่ยก็จะกัดสีเพิ่มมากขึ้นค่ะ นี่นะคะ ใบนี้เนี่ยมันก็ดูสีแบบเขาซีดๆนะคะ แล้วก็มีรอยไหม้แดดอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถดึงออกได้เลยค่ะ อันนี้เขาก็ดึง ง่ายมากเลยค่ะ ออกมาสุดโคนแบบนี้นะคะ ส่วนใบนี้เนี่ย น่าจะดึงยากนะคะ แล้วก็ใช้มีดค่ะ ตัดลงไปเลยตรงบริเวณกาบอย่างนี้นะคะ เฉือนลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเราดึงแล้วมันตึงมือเนี่ยก็อย่าฝืนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวต้นเขาจะหักค่ะ นี่นะคะ อันนี้เราดึงไม่ออกนะ เราก็ใช้มีดตัดได้เลยนะคะ เพื่อนๆคะไม่ต้องไปเสียดายนะคะ แบบว่า อุ้ยถ้าตัดแล้วใบเขาจะน้อยลงไม่จริงเลยนะคะ ตัดแล้วเนี่ย การตัดเนี่ยเราตัดไปเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ หรือว่าเด็ดทิ้งไปเลยไม่ต้องเสียดายค่ะ เพราะว่า การเด็ดใบเก่าหรือใบที่เขาจะทิ้งเนี่ย ออกนะคะ เพราะจะทำให้ใบใหม่เขาจะกระตุ้นให้ใบใหม่เขาเกิดขึ้นเร็วค่ะ และใบใหม่เขาจะสวยกัดสีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ใบใหญ่กว่าเดิมด้วยค่ะ นี่นะคะ ต้นนี้นะคะก็เป็นลูกไม้นะคะ ที่แบบสวยมากค่ะ เราชอบมากๆนะคะ เขากัดสีชมพูหวานค่ะ แต่ว่ากระดูกและเส้นเขาเนี่ยเป็นสีดำเขียวเข้มจนเกือบดำเลยนะคะ แบบว่าออกดำๆเขียวๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะดึงทำการดึงค่ะ แต่นี้ดึงแล้วโอ๊ยแน่นตึงมือไม่ออกเนี่ย แล้วก็ตัดเลยค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องไปเสียดายนะคะ ตัดไปเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะงอกใหม่นะคะ ใบใหม่มา และสวยกว่าเดิมด้วยค่ะ แล้วก็ใบนี้นะคะ แล้วก็ดึงออกได้ง่ายๆเลยค่ะ และส่วนตรงนี้นะคะ ก็เป็นใบที่เราตัดแล้วก็ดึงไว้เนี่ย เราก็จะไม่ได้นำมาทิ้งไว้ในตู้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บรวบรวมค่ะ แล้วก็นำไปเผาไฟค่ะ ด้านนอกนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ พอรู้ประโยชน์ของการตัดใบแล้วเนี่ย ก็เริ่มที่จะอยากตัดใบเลยใช่ไหมล่ะคะ เพื่อนๆก็ลองไปสำรวจบอนสีที่สวนของเพื่อนๆดูนะคะว่ามีใบไหนที่สีซีดๆใบไหม้หรือว่าใบที่ไม่สวยเนี่ยก็สามารถตัดได้เลยค่ะ ตัดใจไปเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อเราตัดไปแล้วเนี่ยบอนสีที่ แตกกอมาใหม่เนี่ยก็จะได้เป็นพุ่มสวยใบสวยสีสดแล้วก็สวยกว่าเดิมแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวฟาร์มคุณแม่เปล่งขอตัวไปดูแลบอนสีต้นอื่นต่อนะคะ ทั้งจะต้องตัดใบเด็ดใบทิ้งแล้วก็ดึงวัชพืชค่ะ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นนี้เราก็จะรดน้ำนะคะสำหรับวันนี้ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย